นาราบอกว่าหนูใส่แล้วสวย
ตารุนก็หลอกกว่าอีก
ตอรุณก็เลยให้นาราใส่ โอเค
เรือออกแล้ว คนขึ้นไม่ได้แน่เลย
นารานั่งเรือข้ามฟากสองรอบแล้วครับวันนี้
เรือ
เนื่องจากฝนตกเลยไม่ข้ามไป ไม่ได้เดินไปข้างใน ก็เลยข้ามฟากกลับ เพราะว่าเรือหมดทุ่มหนึ่ง
ใช่ใช่ใช่รีบไป
เราจะไม่ทันดูพลุเรา
เดี๋ยววันนี้เราจะไปดูพลุกัน
เราต้องไปดูพลุฝั่งตรงข้าม ไกลหน่อยแต่ว่า สะดวก
ก็ดูทันเนาะ
สะดวกกว่า
เรือ
แค่นี้ก่อนนะครับ มาลาไฮ
บ๊ายบาย